โอ้ สินึ่งปลาบ่ครูยักษ์
แม่น
โอ้ สินึ่งปลา
ถ้าผู้สาวบ่ได้กินหรอก
โอ้ ถ้าผู้สาวบ่นึ่งสู่กินบ่ได้กินดอกติ บ่เป็นท่าก็เลยสินึ่งเอง
นึ่งเอง
โอ้ อันนี้อีหยังอ่ะนี่ บักหยังอ่ะนี่
บักน้ำ
บักน้ำ บักน้ำเต้านี่บ่
แม่น
นึ่งใส่ผักอีตู่ลาว
อีตู่
อันนั้นบักบวบหยัง บักบวบหอมหรือบักบวบเหม็น
บักบวบหอม
บักบวบหอม หมักด้วยสูตรของครูยักษ์
แม่น
โอ้ แต่ว่าหมักใส่หยังแหน่ คือบ่บอกอีก
อะ
หมักใส่หยังแหน่
เกีย
เกีย อีหยังอีก
อะ
อีหยังอีก เกียแล้ว
เกียแล้วก็บักนี่
บ่ นี่แหม ปลานี่แหม
ปลา
ใส่เกียแล้วใส่หยังอีกคั่นดอก
ผงชูรส
ผงชูรส ใส่ส่ำนี้เห็นบ่
แม่น
เฮ้ย บ่ใส่น้ำมันหอยบ่
บ่ใส่ครับ บ่ใส่
บ่ใส่ โอ้ คันนึ่งปลาสิบ่ใส่น้ำมันหอย แต่ถ้าใส่น้ำมันหอยนี่คือหมักหมูแม่นบ่ คือหมักหยังแม่นบ่ หมักไก่ หมักหมู โอ้
หมักไก่
เอา นึ่งแซ่บๆ เด้อ นึ่งแล้วข่อยสิโทรเอิ้นผู้สาวมากินนำเด้อ ให้เขากินนำบ่
เอ้ย
มาให้โทรบ่
กินอยู่
โอ้ คันกินอยู่สิโทรเนาะ โอเค โอเค เอาพี่น้อง ถ้ามากินนึ่งปลานิว
แม่น
นำกันเด้อครับเด้อ นึ่งใส่สวยนี่ละ
มา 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 มา
มาพี่น้อง มากินสุกแล้ว
สุกแล้ว
ข้าวสวย นึ่งปลานิวนะครับ เป็นหยังคือว่าปลานิว เห็นน้องเฮงๆ เพิ่นเอิ้นแต่ปลานิว ตาคมบอกว่า คือไปเอิ้นปลานิว เพราะว่าเพิ่นไปจำป้ายไว้ ไว้นิล
ป้ายไว้นิว
ป้ายไว้นิลก็เขียนนอหนูสระอีลอลิง แล้วแต่เขาเจ้าเอิ้นป้ายไว้นิว เพิ่นจำตัวนั้นมา เพิ่นเลยว่าป้าย โอ้ ปลานิว ก็บ่ผิด
มีไม้สาวบ่
ฮะ
ไม้สาว
ไม้สาวมาเฮ็ดหยัง
มาจกเอาเขานะ
เออ จกมาแน่ เขาก็เลย โอ้โห
เว้ย
ปวดโพเนาะ
ปานพ่อเฒ่าแกล้งกับลูกเขยเว้ย
เฒ่าแจ้งกับลูกเขย
เอา
มาพี่น้อง มาที่นี่ครับ นี่ หนึ่งบักไอ้น้ำนี่ครับนี่ แจ่วเก่าละ แจ่วน้องเมย์ คนสวย เพิ่นเฮ็ดไว้มื้อวานนี่ เพิ่นกลับแล้ว กลับบ้านเพิ่นแล้ว สุกบ่ยักษ์ สุกอยู่เนาะ
สุกแล้ว
โอ้ แซ่บอยู่ แซ่บ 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 บ่ไอ้มักอันนั่นปานไหนครับ บ่อน ให้พี่น้องกินข้าวกันครับ กินไปเรื่อยๆ ถึงไทยน้ำ บ่มีคลิปลงกะถ่ายอันนี้แหละพี่น้องเบิ่ง ถ่ายกินข้าวกินน้ำนี่ล่ะ จักหน่อยหันแอดดี้มาก็สิมีแนวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกดอกครับ สิเว้าให้เพิ่นฟังอยู่ ซุมที่คอมเมนต์ด่าเพิ่นนั่น ว่าเพิ่นนั่นน่ะ หันว่าแล้วจักสิไปด่าเพิ่นให้หยัง ไปด่าเงาะให้หยัง มันเป็นเรื่องของเขาเนาะ จักสิว่าจั่งใด แม่นบ่ครูยักษ์ แสดงว่าแอดดี้นี่ ไปเฮ็ดให้พวกเจ้าซังคักจั่งซั่นจั่งซี้ ก็บ่รู้คือกัน แต่ที่แน่ผมว่าดีๆ นี่ล่ะ จะให้ดีก็คือเบิ่งซื่อๆ นะครับ อย่าไปว่ากันเถอะ มันบ่ดีดอก การว่ากัน เข้าใจอยู่ คันว่ากันลางเทื่อผู้เขาอั่นได้อ่าน ผู้เจ้าของตัวเขาได้อ่านนี่ คือจั่งแอดดี้เพียงก็ได้อ่านนี่ เนี่ย มุมมองนี่ อาจารย์จะว่าเป็นได มุมมองคือมันเหมือนกับเสียดาย แม่นบ่ นี่จั่งใด
จักแล้ว สิซังอีหยังบ่รู้
เพราะว่าคนถ้าบ่เสียดายสิบ่เว้าให้กันเด้ ตามหลักแล้วเด้ เอา พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ผู้ที่ว่าก็อย่าว่ามาอีกเด้อครับเด้อ เพราะว่า
มันเป็นเรื่องของตัวเขา
เออ เรื่องของตัวเขาคือครูยักษ์ว่านั่นล่ะ ถ้าว่าอีก คันผู้หนึ่งพาว่าแล้วมันว่านำกันนั่นเด้นั่นนี่ มันเป็นซั่นแม่นบ่ คันผู้หนึ่งพาว่าแล้วว่านำกันเนี่ย ผู้บ่ฮู้จักแอดดี้ก็ว่าคือกันเด้บัดนี้เนี่ย มันเป็นซั่น คันว่าไปแล้วชีวิตเพิ่นก็เป็นตาเหลือตนอยู่ครับ พี่น้องครับ ตาเหลือตนอยู่แอดดี้ก็ได้ ปัญหารุมเร้าหลายอย่างอยู่ แต่ว่ากะซอยบ่ได้ดอกหว่า เพราะกะของกะบ่มีสิกินคือกัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากช่องไว้ก็แล้วกันครับ ครูยักษ์แชนแนลนะครับ ครูยักษ์แชนแนลนี่เพิ่นสิเฮ็ดในรูปแบบนิทานกล่อมเนาะ ส่วนมาก ลงทุนในการเฮ็ดหลาย
จ้างคนมาถ่ายให้
จ้างคนมาถ่ายให้หลาย ฝากเด้อ สิปิดคลิปแล้วเนี่ย
ฝากช่องครูยักษ์แชนแนลแน่เด้อ
เว้าให้มีหางเสียงพร้อมนะเด้อครับ
แชนแนล แชนแนล
นะเด้อครับ
เด้อครับ
เออ จะลืมพี่น้อง FC นี่เพิ่นคือเทวดาเด้ FC พวกเฮานี่คือเทวดา คันบ่มีพี่น้อง FC นี่พวกเฮาอยู่บ่ได้เด้ พี่น้อง FC เพิ่นฮักเพิ่นจริงใจกับพวกเฮา คือเวลาเฮาไลฟ์สดไลฟ์หยังนี่ล่ะ เพิ่นฮักเพิ่นมักเฮา เพิ่นก็เบิ่งได้ซุมื้อคือกัน นี่คือเพิ่นฮัก แต่ว่าคันหมู่ที่ว่ามาด่านี่ เขาเจ้าบ่เอิ้น FC
เอฟหยังมัน
เขาเอิ้นเอฟหยัง พวกที่มาด่าเนี่ย เอิ้นเอฟหยัง
ฮะ
เขาเอิ้นเอฟหยัง พวกที่มาด่าเนี่ย
ซุมมาด่านี่
ซุมมาด่านี่เอิ้นเอฟหยัง
จักแล้วเอฟหยัง
<laughs> เดี๋ยวสิบอกดอก มื้อหลังว่าเขาเอิ้นเอฟหยัง